春光来襲せ。
Yo what's up it's me your NOTICE นะครับ วันนี้นะครับพี่เนี่ยก็จะมีข่าวในเซิร์ฟ Discord ของ Anime Vanguard มาแจ้งให้ท่านผู้ชมทราบนะครับ ก็ ในช่องของ Sneak ของตัวเซิร์ฟเนี่ยก็ได้มีการปล่อยวิดีโอใหม่มานั่นเองนะครับ ก็จะเป็นวิดีโอที่คือเป็น map ใหม่ที่ พี่เคยทำคลิปไปแล้วนั่นเองนะครับ ก็ รอบนี้เนี่ยก็คือมีการแบบว่ามีการ showcase ในตัว map มากขึ้นนะครับ ว่าใน map นี้มีทางเดินยังไงบ้าง หน้าตาเป็นยังไงก็ถือว่าค่อนข้างอลังการอยู่นะ ไม่ได้แบบทำลวกๆนะครับ ก็ถือว่าสวยค่อนข้างโอเคในระระดับหนึ่งเลย ค่อนข้างดีเลยนะครับ นอกจากตัว นอกจากตัว map แล้วเนี่ยก็ยังมี spoil unit มาเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็คือ ตัวที่พี่คาดเดาไว้นั่นเองครับ นั่นก็คือโยรุอิจินั่นเองนะครับ ก็ไม่เชิงหรอกว่าพี่จะ spoil เอาไว้ แต่ว่าคือได้ได้ทำการอ่านของต่างชาติแล้วก็ เรารู้สึกว่าเอยมันมีความเป็นไปได้สูงนั่นเองนะครับ ก็คือโยรุอิจินั่นเอง นะครับ โดยร่างที่เราเห็นในในคลิปวิดีโอข้างต้นเนี่ยก็คือเป็นร่างเทพพริบตานั่นเอง ก็เป็นร่างแมวสายฟ้านั่นแหละ อ่า ก็เรียกกันง่ายๆนะครับ เป็นร่างแมวสายฟ้าเนาะ แล้วก็ ในคลิปวิดีโอเนี่ยก็ตัวของโยรุอิจิเนี่ยก็โจมตีในลักษณะที่ดูเหมือนว่าจะเป็น Full เอ โอ อี นั่นเองนะครับ ซึ่งไม่แน่ว่าไม่แน่ว่าอาจจะเป็นธาตุ Lightning จริงๆ อย่างที่พี่เคยบอกไปตอนคลิปที่คลิปที่แล้วที่ spoil ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ ฉะนั้นก็ ถ้าให้พี่แนะนำนะครับ ก็สำหรับคนที่ยังมี reroll เหลือ หรือว่าตอนนี้ยังไม่มีตัวที่จะสุ่มอะไร บางที น่าเก็บไว้ก่อน พี่ให้แบบเก็บสัก สองร้อยถึงสามร้อยเนี่ยอาจจะกำลังดี เพราะว่าอัปเดตหน้าเนี่ยพี่บอกเลยว่า unit เยอะมาก มีเปอร์เซ็นต์ unit เยอะกว่าแบบ อาจจะเกือบ ยี่สิบ นี้อาจจะมีถึงนะ แต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะเป็นตัว tier ลุง tier exclusive หรือ secret กี่ตัว อันนี้เรายังไม่รู้ แต่ว่าพี่ว่าเยอะแน่นอนครับ เพราะว่าถ้าตอนนี้เนี่ยที่การันตีก็มียูฮาบัก อิจิโกะ โยริจิ แล้วก็ไอเซนนะครับ สี่ตัวที่ confirm มาแล้วนะครับ แล้วก็ตัวที่พี่เคยกล่าวไปข้างต้นก็จะมีพวกลูเคีย เลนจิ อะไรพวกนี้ที่ยังไม่ได้มีข่าวที่จะออกมานั่นเองนะครับ ส่วนอีกตัวเบียคุยะนี่เอออันนี้นี่ก็เป็นชื่อที่ถูกพูดถึงขึ้นมาบ่อย แล้วก็พอพูดแล้วก็มีความเป็นไปได้นะ เออ มีความเป็นไปได้นะครับ โดยนอกเหนือจากนี้เนี่ยก็ไม่น่ามีอะไรแจ้งแล้วนะ จริงๆคลิปนี้นี่มาแบบสั้นๆรวดเร็วทันใจเลยนะสำหรับคนที่อ่าไม่ได้อยู่เซิร์ฟ Discord แล้วก็ อาจจะตามข่าวไม่ทันนะครับ ก็หลักๆก็น่าจะมีแจ้งให้ทราบหลักๆก็คือโยรุจิเนี่ยมานั่นเองนะครับ แล้วก็ภายในอนาคตเนี่ยเดี๋ยวจะมีตัวอะไรเพิ่มเนี่ยเดี๋ยวพี่ก็จะมาทำวิดีโอแบบนี้เรื่อยๆ อาจจะไม่ใช่วิดีโอที่ยาวมาก แต่ว่าก็จะมาเหมือนอ่าแจ้งข่าวนั่นเองนะครับ แล้วก็ก็สำหรับตอนนี้นะครับ ก็ในตัวของ Anime Vanguard เนี่ยก็ได้มีโค้ดใหม่มาแล้วนะครับ นั่นก็คือ Not Lonely นั่นเองนะครับ เดี๋ยวพี่จะเขียนไว้ใต้คลิปวิดีโอ แล้วก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวยังไงพี่ก็จะขึ้นไว้ให้ในวิดีโอ แล้วก็เดี๋ยวจะแปะไว้ในใต้คลิปวิดีโอด้วยสำหรับเผื่อน้องคนไหนที่อยากจะก๊อปไปวางในเกมนั่นเองนะครับ โดยเวลขั้นต่ำน่าจะประมาณ สิบ นั่นเอง สิบถึงยี่สิบ นะครับ ลองใส่กันดู แต่ว่ามีพี่ลองใส่ตอนเวลห้าแล้วมันใส่ไม่ได้ อ่ะ ก็ลองดูนะครับ ก็ในโค้ดเนี่ยสามารถใส่แล้วได้เพชรถึง หนึ่งพัน แล้วก็ได้ reroll ถึง ห้า อันเลยนะครับ ก็อย่าลืมไปใส่กัน โอเค คลิปนี้ก็คงจะไม่มีอะไร ให้มันยืดเยื้อแล้วนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆให้ด้วยนะครับ ก็ยังไงคลิปนี้ก็คงจะต้องขอลากันไปก่อน พบกันใหม่ในวันหน้า สวัสดีนะครับ